ค่ะทุกคนมาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมารีวิวสองเจ้าสองชิ้นนี้นะคะ ที่ได้มาจาก คอสโก้ อันนี้เขาบอกว่าอะไร Brown Sugar Bubble Milk Tea Mush Mush Mochi Mochi ใช่ไหมหนูอ่านถูกใช่ไหม
โมชิโมชิ
Brown Sugar Bubble Milk Tea Tea Mochi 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 อะไรเนี่ย
ก็โมชิก็โมชิ
แล้วก็อันนี้นะคะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เขาบอกว่าอะไรอ่านไม่ออก tamarind
tamarind bite
bite
one นะ
โอเค อันนี้ chili ข้างบนเนี่ย chili chili
chili chili
chili พริกพริก
อืม
โอเค เอาเราเอาอันนี้ก่อนนะ เรามาที่นี่ก่อน ที่นี่ อันนี้ราคาห้าเหรียญใช่ไหม ไม่แน่ใจ
ครับ
จำไม่ได้นะ ตัด เรามาดูซิทุกคน ว่าเป็นจะได้
รูปใหญ่น้ำเค็ม
ว่ามันเป็นยังไงหรอกอันนี้ก็ไม่เคย อันนี้ก็ครั้งแรกนะคะ
ใครใครใคร sugar ไหม
อุ๊ยอ๋อ นี่มันเป็น นี่ไง มันเป็นแบบนี้ทุกคน รูปมัน นี่ มาเรามาตัดดูกัน
ทีแป้ง
คิดถึงลูกอู้
Come get some.
นี่มันเป็นแบบนี้ทุกคน มันเป็นโมจิ นี่ไง
โมจิ
โมจิ
โมจิแป้งป่ะโมจิ
โมจิ ข้างในเป็น ข้างในเป็นไอ้นั่น อะไร
bubble tea
สาคูอะไร ไข่มุก
ไข่มุก
ให้หนูจิ้มก่อนนะ หืม มันก็เหมือนโมจิ ก็มันโมจิ อร่อย มันนุ่มๆ ก็ brown sugar มันเป็นน้ำตาลอ่ะ มันหอม มันหอมน้ำหอม มันหอมน้ำตาลอ่ะ ทุกคน
แล้วก็เรียกผม brown sugar ก็ได้นะ
<laughs> เบื่อเบื่อว่ะอร่อยไหมอืม อร่อย ทุกคน มันบอกว่ามีหกสิบอัน อืม เออ อันนี้แนะนำ แนะนำ แนะนำ แนะนำเลยทุกคน อืม นี่มันเป็นแบบนี้นี่เห็นไหมลูก นี่แบบนี้เลย ข้างในก็จะเป็น ไอไข่มุก แนะนำมันนี่แนะนำอร่อย อร่อย อร่อยตบมือ มีหกสิบอันอนุเทให้ดูก็ได้
เนาะ
นี่ไงเป็นแบบนี้ นี่ อุ้ยน่าพวกลูกนิกกี้รู้ไหมนี่มันอร่อยนะ นิกกี้บอกลูกสิ แต่ลูกชอบไหมชาไข่ชอบไหมไข่มุกเนี่ย
ฉันบอกแล้วว่า
ฮะ
ดีแล้วทำไมมาแล้วไม่อยู่
โอ้
แน่นอน
ถ้า
ไม่ต้องพอแล้ว stop หยุด stop
ไม่ไม่ต้องหยุด ทุกคนก็จะบอกให้ลูกสามีนะ ลูกสาวสามีนะ มาที่บ้านมาที่ห้องนะตอนแรกน่ะ ตอนแรกว่าจะไม่ขึ้นมามามาที่ห้องนะคะทุกคน
สำหรับฟรีใส่ตู้เย็นแข็งแข็งโฟเอคูทรี
ไม่ไม่ต้องเย็นหรอก
ฟรี
โอเค กลับมาเรื่องของกบ ให้เขาดูว่ามันผลิตมาจากประเทศอะไรนะทุกคนให้คุณอำนาจดู ไม่กบจะบอกว่านางมาห้องนะทุกคน นางกินไม่แบบ นางเป็นคนที่ enjoy ในการกินนะคะทุกคนกินนู่นกินนี่กบมีปกติกบจะมีมะม่วงสุกอ่ะติดบ้านอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยขนมไทยที่กบได้มาจากเมืองไทยส้มน่ะคือมันติดบ้านอยู่แล้วนางขึ้นมานางกินนางแบบหมุบหมับหมุบหมับนะคะทุกคนแบบนะโอเค นอกเรื่องอีกแล้วผลิตที่ไหนคะคุณอำนาจ
ไม่ไม่มี
หาไม่เจอเหรอคะ
ครับไม่มีครับ
หาไม่เจอเหรอ
ข้างหน้าไม่มีข้างหลังมีไหม น่าจะมีนะ
โอเคช่างมันเถอะค่ะโอเคมามามารีวิวนี่กันมาขามกันรีวิวกับสามีสามีกบเนี่ยกบจะต้องออกนอกเรื่องทุกทีกบไม่รู้ทำไม
ครับ
นางก็จะพากบออกนอกเรื่อง
ก็ก็สวยไง แล้วก็ก็สวยออกดี
อุ้ย หนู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 ฉีกอันนั้นขาดปะไม่มาทุกคนมาชิมกันนี่มันเป็นแบบนี้ นี่มันเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเห็นไหม นะชิมนะ ให้คุณอำนาจชิมระวังเม็ดมีเม็ดไหม โอเคกบชิมนะกบ ชิมมันเล็กๆ
สิบเอ็ดคะแนนสิบเอ็ดคะแนน
โอ้ยอย่าสั่นจะสิบเอ็ดก็จะสั่นอะไรก็ไม่รู้
ครัวคุณ
แซ่บปะ
ครัวคุณนะ
คุณนาฏ ไหนกบจะชิมนะทุกคน อืม ดีไหมหนูบอกแล้วว่าเชื่อเมียเนี่ยตัวเองไม่เชื่อหนูสามเชื่อไหมทุกคนสามีกบอยากจะเอา จะเอาออกสามีกบจะจะเอาออกจากรถเข็นหนูบอกเอาไปเถอะ ที่ของของเมียน่ะ ซื้อให้ซื้อให้ เมียอยากกินอะไรซื้อให้ซื้อให้ ที่ของตัวเองอ่ะไม่อยากซื้อทุกคนอร่อยมาก มะขามคลุกพริกเกลือ น้ำลายกระเด็น มะขามคลุกพริกเกลือคลุกน้ำตาลไม่มีเม็ดด้วย มีแต่เนื้อทุกคนในนี้คือเป็นเนื้อนะ อืม อันนี้แนะนำ สองอย่างแนะนำแล้วไหนอันนั้นอยู่ไหน อ่ะเอามาแกะให้หมด ไหนๆก็นี่อันนี้กบกบซื้อมากินประจำอยู่แล้วเนาะ ครั้งก่อนเนาะ อันนี้กบซื้อมากินอยู่แล้วทุกคน
Dry plum.
แล้วอ่ะเดี๋ยวกบจะแกะให้ดูก็ได้ ว่าเป็นยังไงนะ เพราะว่า กบก็ต้องอันนี้กบอันนี้กบเดี๋ยวหนูตัดอันนี้ออกหรือเปล่ากบไม่ที่กบแบบชอบคิดว่ากบตัดซิปล็อกหรือเปล่านี่ทุกคนกบเข้าห้องน้ำไม่ได้กบก็ใช้พรุนเหมือนกันนะ กบก็กินพรุนแบบนี้
ภาษาไทยพรม นี่ภาษาอังกฤษพรม
พรุน
ภาษา
พลัม ก็ลูกพรุนลูกพลัมภาษาไทยได้ก็เป็นลูกพลัมเหมือนกัน
ไหนพรมมาจากไหนผมไม่เข้าใจ
นี่ลูกเป็นแบบนี้ มันเป็นของต่างชาตินะไม่ใช่ของไทย
ครับของไทยเรียกว่า
พรุน
พรม
ทุกคนเป็นแบบนี้ อืมเนื้อมัน มันอบแห้งไง อืม หวานอร่อย กินแล้วเข้าห้องน้ำ อร่อยทุกคน อันนี้ก็จริงๆแล้วจริงๆกบก็ซื้อติดตู้อยู่แล้ว แต่ว่าไปที่คอสโก้อีกสาขาหนึ่งกบไม่รู้ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของของของคอสโก้แต่ว่ากบไปสาขานี้กบก็จะจัดพรุนมาอยู่แล้วจำได้ไหมครั้งแรกที่เราไปพวกเราก็ใช้ไปที่สาขานี้แหละ ที่เจอพรุน แต่ไปอีกสาขาหนึ่งที่พวกเราไปเดินประจำไม่เจอพรุน โอเค ซูมเอาออกมาหน่อยจะได้เห็นสาม product โอเค อันนี้ของคุณสามีนะ เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะคุณนาฏ
You know Slim Jim? Slim
นี่ไงมันเป็นแบบนี้ทุกคน
Jim?
มันเป็นเนื้อแห้งอ่ะ เนี่ย มันเป็นเนื้อแห้ง มันเป็นแบบนี้ทุกคน มันเป็นเนื้อแห้ง สามีกบชอบกินเล่น กินเป็นเป็นของเล่นเวลาไปทำงาน เอาไปกินเล่นน่ะ ทุกคนเคี้ยวแบบเคี้ยวมันก็อร่อยดี แต่หนูไม่ชอบ เราไม่จำเป็นต้องชอบเหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องชอบเหมือนกันนะ <laughs> ชอบต่างต่างคนต่างชอบก็ดีไม่ต้องแย่งกัน <laughs> อันนี้กบไม่กินนะ เพราะว่ากบเคยกินแล้วมันกบไม่ไม่ค่อยถูกจริตของกบนะทุกคน โอเค กบก็มารีวิวนะคะ อันนี้ไม่ไม่ อันนี้ก็เหมือนเนื้อแห้งใช่ไหมที่รักเออนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เหมือนเนื้อแห้งที่รักซูมเอาให้มันเห็นสี product หน่อยเซ
ซื้อ beef jerky มันแข่งกันไป
เหรอ
Beef jerky
เออโอเคค่ะ ทุกคนกบก็มารีวิวนะ ว่ากบเนี่ย อันนี้กบก็แนะนำอร่อยอร่อยอร่อยเลย อร่อยยอมรับอร่อยโอ้ยแม่จ๋าลูกล่วง อร่อยจริงๆโมจิเนี่ยใครใครที่อยู่คอสโก้ก็ซื้อมากินแต่กบว่าอร่อยถ้าเหมือนกับโมจิอ่ะเรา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 ชอบโมจิอยู่แล้วเนื้อสัมผัสของโมจิมันจะนุ่มแป้งมันนุ่ม แต่ข้างในไส้มันเป็น ไข่มุกเออแล้วก็อันเนี้ยก็คือเหมือนบ้านเราเลย เป็นมะขามคลุกพริกเกลือน้ำน้ำพริกเกลือน้ำตาลนะคะ เหมือนบ้านเราแต่บ้านเราอ่ะ มันก็มีหลายแบบแต่ส่วนมากกบซื้อ เป็นมีเม็ดของคุณอำนาจอ่ะมีเม็ดแต่เนี้ยไม่มีเม็ดก็คือแนะนำเลยดีมากโอเคค่ะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ กบก็มาแนะนำนะคะ ไม่จริงๆจริงๆเปิดถุงแล้วอร่อยก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ซื้อกินนะ หมายความว่าทุกคนที่อยู่แบบคอสโก้ก็ลองไปซื้อกินตามนะคะ อร่อยนะคะ แนะนำหมดสามชิ้นนี้ แต่ว่าเนี่ยกบแล้วแต่ความชอบ อันนี้กบไม่ชอบก็ไม่ไม่แนะนำเพราะว่ากบไม่ชอบ โอเค กบไปแล้วขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย รักนะที่รักบอกเพื่อนๆว่ารักนะด้วย
นี่นี่นี่เจอแล้วนั่นนะ เดี๋ยวกลับไปซื้อใหม่อีก